จังหวัดชุมพรถือเป็นจังหวัดที่ปลูกกาแฟโรบัสต้ามากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งในช่วงปี 2530 จนถึง 2540 ราคากาแฟตกต่ำ เหลือกิโลกรัมละ 25 บาท ถึง 35 บาท ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟได้รับความเดือดร้อน จึงมีเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟส่วนหนึ่ง ได้มีแนวคิดว่าควรจะก่อตั้งองค์กรที่มาบริหารจัดการผลผลิตกาแฟ เพื่อสร้างอำนาจต่อรองทางการตลาด จึงได้รวมตัวกันแล้วขอจดทะเบียนองค์กรในชื่อ สหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรจำกัด เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2540 มีพื้นที่ดำเนินงานครอบคลุมทั้งจังหวัดชุมพร
นะครับ ใน 3,000 ตันนั้นเราจะแบ่งเป็นอยู่2เคสนะครับ เคสที่ 1 ก็คือส่งให้กับโรงคั่วใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเนสเล่มกนาเขาช่องนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสหกรณ์เก็บไว้แปรรูปเอง 350 ตันนะครับ ใน 350 ตันนี้ก็จะมีในส่วนของกาแฟคั่วบด ซึ่งเป็นกาแฟสดนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นลักษณะของสูตรต่างๆ อีก 5 สูตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ลักษณะของสีนะครับ ประกอบด้วยสีอ่อนสีเข้ม แล้วก็สีกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของกาแฟสด เราก็จะมีร้านกาแฟสดของสหกรณ์เอง นะครับ สิ่งที่เหลือจาก การทำกาแฟสดนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาทำสบู่กาแฟ นะครับ นั่นคือใน ส่วนของธุรกิจแปรรูปที่เป็นกาแฟสด หรือว่ากาแฟสารนะครับ อีกตัวหนึ่งในส่วนของกาแฟทินวันของสหกรณ์ นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบรนด์นะครับ กาแฟทินวันแบรนด์กาแฟชุมพรซึ่งเป็นกาแฟดั้งเดิม นะครับ แล้วก็กาแฟสหกรณ์ ซอยของเขาก็คือว่ากาแฟชุมพรนะครับ นี่คืออีกแบรนด์หนึ่งเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับรสชาตินะครับ ซึ่งแบรนด์กาแฟสหกรณ์นี้รสชาติจะเข้มข้น นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นสหกรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สหกรณ์กำลังทำณเวลานี้ก็คือในส่วนของกาแฟสด นะครับเขาเรียกว่ากาแฟ drip coffee นะครับ ตัวนี้คือเหมาะสำหรับ คนที่ดื่มกาแฟคอกาแฟนะครับ แต่ที่บ้านไม่มีเครื่องชง นะครับ เราก็ใช้ในส่วนของกาแฟตัวนี้ได้ ซึ่งอยู่ในถุงกระดาษสานะครับ ก็ฉีกถุงกระดาษสาต่างๆ ก็เติมน้ำร้อนนิดหน่อยนะครับ1 นาทีก็สามารถทานได้ ซึ่งมันก็ประหยัดเวลาส่วนหนึ่งด้วยครับ ในส่วนของรางวัลนะครับก็ได้รับพระราชทาน จากพระองค์โสมนะครับ ในฐานะองค์กรผู้สร้างคุณประโยชน์ต่อวงการกาแฟไทยนะครับ เมื่อวันที่ 23 มีนา 2557 นะครับ แล้วก็มีรางวัลพระราชทานจากพระองค์โสมอีก 2 รางวัล นะครับ ในส่วนของการประกวดแบรนด์ผลิตภัณฑ์สหกรณ์ นะครับของ งานเกษตรต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัด นะครับ ที่เหลือก็จะมีการประกวดต่างๆ ในส่วนของโอท็อปก็ดี นะครับ ของกรมการต่างๆก็ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนมาตรฐานสินค้าของสหกรณ์ นะครับ เรามีฮาลาล มีเครื่องหมายอย.นะครับ มีเครื่องหมายสินค้าสหกรณ์ นะครับ แล้วก็โอท็อป5ดาว แล้วก็ในส่วนของพมชนะครับ สินค้าของชุมชน นะครับ โดยอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ มีบาร์โค้ด นะครับ มีสมสมีเครื่องหมายมาตรฐานสินค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ ครบทุกตัว